สวัสดีค่ะ พบกับรายการนันทนาการสู้ภัยโควิด คูณ สาม Recreation Party Game ชมวิวสุดารัตน์เขมานะคะ วันนี้นะคะ ชมวิวนะคะจะมีกิจกรรมดีๆ สนุกๆ มาให้ทุกคนได้ร่วมสนุกกันนะคะ เกมนี้นะคะมีชื่อว่า เป่ายิงฉุบ รถไฟปูนปูน กติกาของเป่ายิงฉุบรถไฟปูนปูนนะคะ เราจะต้องจับคู่กันในการแข่งขันนะคะ แล้วก็ทำการเป่ายิงฉุบค่ะ ค้อนกรรไกรกระดาษ โดยที่ค้อนชนะกรรไกร กรรไกรชนะกระดาษ และกระดาษชนะค้อนนะคะ ผู้แพ้นะคะจะต้องไปต่อหลังของเพื่อนนะคะ แล้วก็จะต้องไปหาคู่ต่อต่อไปในการเป่ายิงฉุบในการแข่งขันกันนะคะ และเกมนี้พิเศษสุดๆค่ะ เราจะได้ผู้ชนะแค่หนึ่งคนเท่านั้นค่ะ เอ๊ะเอ๊ะวิวไม่ได้มาคนเดียวนะคะ เห็นด้านหลังหรือเปล่า วิวมีเพื่อนๆมาด้วยนะคะ นั่นก็คือ พี่ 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 พี่เทาค่ะ โหหนุ่มหล่อคนนี้นะคะ ต้องเจอกันในทุกๆเทปแน่นอนค่ะ และคนที่สองนะคะ โพสท่าสวยงามแต่สวยเท่าไม่สู้ชมวิวแน่นอนค่ะ คนนี้นะคะคือป๊อกกี้ค่ะ และคนที่สามนะคะ หนุ่มสาวหน้าใสนะคะ หนุ่มสาวหน้าใสคนนี้นะคะ เอ้ย หนุ่มหรือเปล่า หนุ่มหรือเปล่า น้อง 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 น้องหนึ่งค่ะ คนที่สี่นะคะ คนที่สี่ค่ะ สาวหล่อนะคะ หน้าตาดี มีนามว่าน้องพิวค่ะ และคนสุดท้ายนะคะ ที่อยู่ตรงกลางนะคะ เป็นสาวสวยหน้าตาน่ารักค่ะ น้องกี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมกันเลยนะคะทุกคนมาเล่นเกมกันเลยค่ะจับคู่กันเลย มา พี่ท็อปมาคู่กับวิวนะ เป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ พี่ท็อปต่อหลังวิวค่ะเดี๋ยววิวจะไปหาคู่ต่อไปนะคะ จึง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 เนี่ยมาเร็ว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 ใครดีใครดีใครดีไม่เจอแล้วออกออกอะไรดีพี่ออกอะไรดี ค้อนไกลกระดาษ เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้ เออได้ได้ยางยิงยาวไอ้ยางยิงยาวปักกระเป๋ายิงเอออะไรดีอันเนี้ยอะไรดีนะ ไอ้ยางยิงยาวไอ้ยางยิงยาวปักกระเป๋ายิงจุ๊บ มาเร็วมาเร็วมาเร็วต่อหลังเลยค่ะต่อหลังจึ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 ง มามาสี่ต่อสองอะไรสี่ต่อสองสี่ต่อสอง มามามาอ่ะ เฮ้ยเอาอะไรดีอะเอาอะไรดีเอาอะไรดีไม่รู้หรอกไม่รู้หรอก เอออะยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบไอ้ อะไรอะ อะไรอะ ความรักทำไม
ชนะทุกอย่างไง
ไม่มีในเกมไม่มีในเกมอันนี้ผิดกติกา มาอะยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ ต่อหลังเลยจ้า จึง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 เอ้เฮ้ ปูนปูนปูน และแล้ว ผู้ชนะนะคะจะต้องเป็นคนที่อยู่หัวแถว ซึ่งเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากชมวิวนั่นเองค่ะ <laughs> ทำไมเหรอมันไส้กันเหรอคะ อืมเป็นไงกันบ้างคะกิจกรรมเป่ายิงฉุบรถไฟปูนปูนนะคะเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านนะคะสามารถไปเล่นกับครอบครัวได้นะคะชวนคุณพ่อคุณแม่หรือเพื่อนๆนะคะมาเล่นกันได้เนาะกิจกรรมนี้นะคะ จะช่วยในเรื่องของความสนุกสนานนะคะการสร้างสัมพันธ์ภายในครอบครัวแล้วก็ในหมู่เพื่อนด้วยนะคะ และขอฝากกิจกรรมดีๆอย่างนี้ได้อีกนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ในช่อง Recreation DPE Channel ด้วยนะคะ กลับมาพบกับกิจกรรมดีๆได้ใหม่จากกรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาในคลิปต่อๆไปกับพวกเราทุกคนอย่างนี้นะคะ ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย มาปูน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  ปูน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  ปูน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  ไปมาเล่นกันต่อกัน